หัวใจผมว่างแต่ปอดสองข้างโควิดจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมว่าง
ปี๊บปี๊บปี๊บ ปี๊บปี๊บปี๊บ
โต นมโคราชตัวนี้ไหม วานผู้ใด ให้หน้าให้ตาไปไล่คลิปครับพี่น้องเนี่ยพูดนะ พี่น้องถามหาได้พี่น้องถามหาได้ยินบ่ ฮะ
น้องถามหา
นมโคราชไปใส่เอาซั่นวะ
หาพ่อเลยบ่
หาบ่พอแล้วบ่เห็นจักเทื่อ
ว้าวอยู่ในป่ากล้วยนี่
เฮ้ยอยู่แต่ในป่ากล้วยบ่ออกมาฝ่าพี่พ่อน้องเที่ยงเจ้า แรงจัดเมนูเลยมาแรงเรื่องงาน ใช่บ่
ลาบขี้เกียจบ่
จัดเมนูแซ่บๆให้ซิมมาแรง เก็บบ่ ฮะ
ต้อง มีหยังแซ่บๆกับเขาวบ่มีขายเหรอที่ว่าแซ่บๆว้าย
เอ้า เจ้าอยากกินหยัง ต้มยำดวงจันทร์หรือทอดมันพระอาทิตย์ ฮะพอยีให้กิน
ต้มข้างแกงหมากไปแล้ว
พอ แนวแรกเฮ็ดนี่สู้กินจัน เฮ็ดหยังฮู้บ่ฮะ
นี่ที่แซ่บ
แซ่บเมนูบ้านๆมื้อแลง
เมนูบ้านๆมี
จัด ต้มไก่
บา
ใส่ใบมันเบอรี่ ฮู้จักบ่ล่ะมันเบอรี่มันหยังฮู้จักบ่
มัน
เจ้าไก่ มื้อนี้เจ้าต้องเป็นอาหารของข้าพเจ้าแน่นอน ข้าพเจ้าเอาข้าวเอาน้ำให้เจ้ากิน เจ้ายังบ่สำนึกบุญคุณ ตอนเช้าเวลาคนจะหลับจะนอนเจ้ายังส่งเสียงรบกวนข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้ารำคาญ มื้อนี้ข้าพเจ้าอดบ่ไหวแล้ว อีกอย่างคือพ่อเฒ่าคอยต้องการอาหารอย่างแห้ง เจ้าต้องเป็นอาหารของมนุษย์มื้อนี้ เจ้าไก่ ข่อยอดบ่ไหวแล้วเจ้าต้องเป็นอาหารของข้ามื้อนี้ มาเป็นอาหารของข้าซะโดยดี ไอ้โจร ฮะโอ้สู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 ้ สู้ สู้ สู้สู้พี่น้อง โอ้ไก่ยิ้วคือโหดแต่ว่า สู้ไม่สู้ไม่สู้นี่ครับคือการเอาตัวรอดของคุณครับ สู้ได้ครับเนี่ย นั่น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  โหดโหดโหด นี่สู้ครับพี่น้อง ฮึดสู้ครับ มื้อนี้เจ้าต้องเป็นอาหารของข้อย เจ้าบ่ต้องสู้ เจ็บเทื่อเดียว เทื่อเดียวแค่นั้น ไปครับพี่น้อง เอาไปให้หนุ่มโคราชลกขนครับ เตรียมพร้อมแล้วครับนี่ เนื้อแน่นติ๊กเลยครับ ยามคนสิหลับสินอนส่งเสียงรบกวนขนาดตอนเช้านี่ ขันอยู่เบิดเช้าพี่น้อง บ่ได้หลับได้นอนมื้อนี้ต้องเป็นอาหารแล้วครับมื้อนี้ นี่ต้องเป็นอาหารแล้วไอ้โจร
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ยังอยู่ครับพี่น้องยังอยู่ครับ อันนี้เป็นไก่ซื้อมาจากตลาดครับ เดี๋ยวสับก่อนครับพี่น้อง บักโจนยังอยู่ครับบักโจนยังไม่ตายครับ ว่านขันมึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ยังขันย่อเย้ยอีก เดี๋ยวมึงจะลงหม้อจังหน่อยเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเตรียมเครื่องต้มแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวตัดภาพไปในครัวอีกเทื่อนึงครับ เอาละครับพี่น้องหม้อก็เดือดได้ที่แล้วครับบัดนี้ เริ่มต้นเลยครับบัดนี้ เกลือลงไปครับพี่น้อง จักหน่อยนึงครับ แล้วก็ ผงปรุงรสครับพี่น้องเอามือปิดไว้จักหน่อยครับเพื่อบ่เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เฮาเนาะครับเนาะก็ต้อง ปิดไว้จักหน่อยครับบ่ให้ฮู้ว่าเป็นยี่ห้อหยังครับนี่ครับผงปรุงรสลงไปจักก้อนนึงครับ นี่ครับพี่น้อง ตามด้วย พริกแห้งโขลกครับ พริกแห้งโขลกจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นตะไคร้หั่นครับ เครื่องต้มยำธรรมดาแล้วครับ นี่ครับเป็นใบมะกรูดอบแห้งครับทางอิสราเอลได้กินแต่ อบแห้งแล้วพี่น้อง ข่าอบแห้งครับพี่น้อง ไม่เห็นยี่ห้อนะครับปิดไว้ครับปิดไว้ไม่เห็นยี่ห้อครับพี่น้อง ข่าอบแห้งก็เลย ข่าผมลองเอามาปลูกแล้วครับ ปลูกปีนึงแล้วไม่ได้กินแล้วพี่น้อง สงสัยสิบ่สู้อากาศของอิสราเอลครับข่าบ้านเฮาผมเอามานะเอามาช่วงผมกลับไปพัก สู้อากาศอิสราเอลบ่ได้บ่งามนะครับ เป็นการเสียเวลากับไก่เฮาลงเลยครับบาดนี้ น้ำก็เดือดอยู่ครับ ไก่ลงไปต้มเลยครับนี่ เฮ็ดหลายจักหน่อยครับเพื่อห่อมื้ออื่นนำครับหนุ่มโคราชได้ห่อไปทำงานนำครับ ผมก็สิห่อนี่แหละครับไปทำงานมื้ออื่นก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ ได้ทีแล้วครับนี่ ปิดฝาไว้พี่น้องบานี่ออกไปเตรียมผัก ที่เฮาสิใส่ ในต้มไก่ครับ พี่น้องไปเก็บใบม่อนครับใบมันเบอรี่จักหน่อยครับพี่น้อง ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเลย ว่าได้เก็บไก่แล้วครับนี่ครับอยู่ข้างห้องครับ มีต้นมันเบอรี่ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งครับ ลมแห้งครับมื้อนี้ หยอดนอนๆครับหมอหยอดนอนๆพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพอแล้วครับประมาณนี้ครับ ใบม่อนหรือใบมันเบอรี่ครับใบมอนครับใบมอนนี่ครับ กะ โอ้ลมแห้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องใบม่อนได้มาแล้วครับพี่น้อง กะสำหรับใบม่อนนี่ก็จะให้รสชาติกลมกล่อมครับพี่น้องกลมกล่อมครับผม ถ้าได้ใบบักขามอ่อนบานเฮามานี่แห้งสีจังพี่น้องเอ้ยต้มไก่นี่ แห้งสิเข้ากันครับอันนี้เป็นหอมที่หนุ่มโคราชปลูกไว้พี่น้อง เอานี่ละครับน้ำเอาอยู่นี่ละครับต้นหอม ต้นหอมก็มีครับ หนุ่มโคราชปลูกไว้งามของเพิ่นอยู่ได้หรอครับ ปลูกไว้แห้งบ่กินหรอกครับมีแต่ผมเอาไปใส่ทอดไข่ครับนี่ ออกดอกไว้แล้ว ออกดอกแล้วพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หลังห้อง ครับวันนี้ก็มาเตรียมผักพี่น้องเตรียมผักถ้าใส่ต้มเฮาครับ นี่ก็เป็นผักซี่ครับพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหี่ยวแล้ว ซี่หรือว่าหอมป้อมครับหอมป้อม มันเป็นต้นหอมนมโคราชครับ ต้นหอมนมโคราชพี่น้อง โอ้คันดีแท้ย่อเย้ยแท้คันย่อเย้ยแท้ เดี๋ยวรอบหน้าบ่รอดแท้รอบหน้า รอบนี้มีของกินอยู่เสือ นี่ก็เป็นใบม่อนเฮาครับพี่น้อง ม่อนเฮาครับ ไปสีครับพี่น้อง หั่นครับหั่น ซอยใบม่อนใส่ต้มครับ คือแต่พี่น้อง อันนี้พิษครับพี่น้องบ่ได้ใส่แบบนี้ครับ อันนี้พิษครับ ใส่เป็นยอดเลยครับบ่ต้อง ล้างน้ำก็พอแล้วครับใบม่อนครับ ใบม่อนหรือใบมันเบอรี่ของเรานี่แหละครับ ล้างน้ำก็พอครับบ่ต้องไปซอยครับพี่น้องใส่เป็นใบเลยครับนี่ครับ ใส่เป็นใบแบบนี้เลยครับ กระเทียมจังหน่อยครับ ครับไก่กระนาสิสุกแล้วพี่น้อง สุกเร็วเหมือนตัดต่อมาเลยครับ นี่ครับโอ้โหเต็มหม้อเลยพี่น้องเลย ข้างนอกก็ร่มแห้งๆครับมือนี้ เอาครับ เริ่มขั้นตอนแล้วพี่น้องบาย เอามะเขือเทศลงก่อนครับพี่น้อง ความเปรี้ยวของมะเขือเทศจังหน่อยมะเขือเทศ มีหลายครับหมูเอามาให้ครับ เทศลงก่อนครับ ผมสิใส่พริกเผาน้ำครับ น้ำพริกเผาพี่น้อง ใส่ไว้จักช้อนหนึ่งครับแล้วแต่ไผเนาะครับผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ครับ นี่พริกเผาลงไปครับ น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลาก็ปิดไว้ครับบ่เห็นครับบ่เห็นตาครับว่าเป็นยี่ห้อหยังครับน้ำปลาเพราะบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ของบ่าวหนองบัวครับ ปิดตาไว้ครับพี่น้อง น้ำปลาสิเพิ่มความหอมจังหน่อยครับเฮาใส่เกลือไปแน่แล้วก็อย่าใส่หลายครับ ครับนี่ก็ นี่ครับพี่น้อง ชูรสก็เหมือนกันครับบ่ให้เห็นครับบ่ให้เห็นตาครับบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ของผมครับ ผงชูรสครับพี่น้อง โอมามิของเฮานี่ละปิดตาไว้พี่น้องบ่ให้เห็นครับ นำลงไปครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ นี่เป็นมะขามเปียกครับผม ขามเปียกทิ้งลงไปโรยพี่น้อง ให้มันออกเปรี้ยวๆจักหน่อยครับ นี่ก็ถึงเวลาของ นี่นะครับพระเอกของงานมื้อนี้ครับคือใบม่อนครับใบมันเบอรี่ใบมอน นี่ครับเอิ้นจังใดก็ได้ครับ เก็บมาตะหลังห้องครับพี่น้อง ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับเดี๋ยวมันก็ยุบของมันเองครับ อันนี้จะให้รสชาติกลมกล่อมครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินแบบนี้ก็ ลองเก็บมาใส่เบิ่งนะครับเด้อครับใบม่อนบ้านเฮาครับ ปรุงรสชาติตามใจชอบครับพี่น้อง เฮามักรสใดก็ ผู้ใดมักหวานมักเปรี้ยว ผู้ใดมักเปรี้ยวมัก จืดมักเค็มก็ปรุงตามสบายของเฮาครับ อ่อนน้ำปลาหน่อยนึงครับ อ่อนเค็มหน่อยนึงครับ ได้ที่แล้วก็สินี่ครับปิดท้ายด้วยหอมครับพี่น้อง หอมลงไปปิดท้ายครับ ต้นหอม แล้วก็ผักชีลงไปครับถือว่าเป็นอันเซตแล้วครับบัดนี้ นี่ ต้มไก่สูตรคนไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้นะครับนี่ ใส่ใบม่อนย่างดี นี่ใบมะขามอ่อนใส่น้ำนี่โอ้ ไม่อยากพากแล้วครับ พี่น้องลองดูครับ น่ากินมาแล้วครับ นี่ครับ หนุ่มโคราชนอนทาสบายใจเลยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดน้ำกินเด้อถ้าห่อเขา เฮ็ดหมอใหญ่อยู่ได้ห่อเขาไปนำครับ ห่อเขาไปทำงานมื้ออื่นนำพร้อมพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับพี่น้องพอแล้วครับ เดี๋ยวรอนมโคราชมากพอดีครับ บานี้ รอติดตามนมโคราชตอนกินครับพี่น้องหลายคนตามหานมโคราชหลายครับบัดนี้ โอเคครับ มา
ปาดโอ้
แล้วครับพี่น้อง
อะไรเนี่ยอะไรนี่
ต้มไก่ใบมันเบอรี่
ใบมันเบอรี่
หูจักบ่ล่ะใบมันเบอรี่
ใบมอน
คือหูจักอ่ะ หน้าตาบ่ให้เลยคือหูจัก
หน่วย
อาบน้ำไปนี่อาบน้ำไปนี่
อาบเร็ว
ประตู อาบน้ำแล้วคือรอแต่ว่า
พี่น้องเด้อวันนี้โอ้ใบหม่อนคือบ่สดเถอะวะ เอาละพี่น้องเอ้ยไว้กินใบหม่อนต้านโควิดเด้อ
นี่ คุณอ่ะอายทวนๆเอ้าต้านโควิดได้บ่นี่
ไว้
โอ
ต้านโควิดฆ่าโรคเชื้อโควิดนั่น
หูจักคือหูจัก
รู้จักแล้วเนาะเราต้องศึกษาเด้
จักโมงแล้วคือแดดจำอยู่
4 โมง 5 โมงละ
ให้หน้าให้ตาไปพี่น้องพี่น้องก็ถามหาโอ้คิดฮอดหนุ่มโคราชเด้ว่าซั่นน่ะ
มันคือเป็นมันๆอย่างงี้วะ
เอ้ามันน่ะเนาะคนใส่น้ำพริกเผาเด้
โอ้ น้ำพริกเผานี่เราต้องเอาน้ำพริกไปเผาก่อนบ่
ต้องใส่ซีเมนต์
อันนี้ยังนี่
เอานี่สิกินเอง
อ๋อ
ถ้วยไผถ้วยมันตัวโควิดแม่เนาะสิมากินถ้วยเดียวกันบ่ได้เด้
โอ้ยอดหอมเนี่ยเอานี่บ่นี่
ว้ายก็เอาอยู่นี่แหล้ว
โอ้เจ๋ว
คอยปลูกไว้แม่
แม่ปลูกไว้ตอนไหนวะ
เอาแม่นข่อยบ่
แย่อยู่ ปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ยมีแต่ซับนี่แหละ
โอ้โห เพิ่นอยากโฆษณาหอมว่าฝีมือเจ้าของปลูก
ข้างใน สักพิมพ์ตะกองมันเนาะปลูกมาพี่น้อง้มาบัดนี้
โอ
เมนูอย่างต้มไก่ ต้มไก่พี่น้อง
สิมึงดูแซ่บบ่สิมึงดูเอาซ่อนมาบ่มื้อนี้ซ่อนไปเจอตำแหน่งบ่มาบ่
ซ้อนประจำตำแหน่งบ่ได้ดอกมันฮ้อน
มา
ตรงนี้ตรง
กินร้อนช้อนกลางบ่ช่วงนี้
กินร้อนช้อนใครช้อนมัน
อันนี้ผู้ละถ้วยเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ละรักแบ่งกันไปแย่งกันเด้
เอ้า ลืมไปบอกคนละถ้วยแม่ตักหลายแท้
อ เป็นไงครับชิมน้ำเหรอ
เหมือนกัน
ฮะ กลมกลมบ่
กลมๆ ใช่ได้
เต็ม10ได้ยักคะแนนเต็ม10
เต็มแล้ว
ฮะ
เต็มเลย
เต็ม10เลยนะ
ปากเลย
โอ้ ย่องกินเป็นแต่ว่ามื้อนี้ไหมโอ้
เข้าท่าเข้าท่า
ตั้งแต่หุ่นจักกันมานี่มื้อนี้เบาส่งเบาพ่อฟังก็ซุมื้อเว้ย
โอ้ ไม่รู้ว่าสิต้มไก่กินไว้เอาซื้อเครื่องในมาไว้ซะ สักถุง
ผู้ซื้อมา
ว่าอยู่
พ่วงไข่เนาะมันมีขายบ่บ้านนี่พ่วงไข่
เอาแต่ตับใส่กับพ่อมีรสชาตินี่ใส่ตับโอ้สุดยอด
มากินตับ อันแม่นอีหลีบ่ที่ว่าหัวใจยังว่างแต่ปอดสองข้างโควิดจอง
เออแม่น
อีหลีบ่โอ
แม่นละ เหมื
้
อนตาย เอาพี่น้อง
คุณน่ะ หัวใจยังว่างแต่ปอดสองข้างโควิดจองแล้วครับนี่ เห็นไหมครับกลมกล่อมครับ
ผม
ใบม่อนนี่มันกลมกล่อมได้อาจารย์เพราะว่า มันออกรสชาติคือผงชูรสเลยเนาะ
อืม
มันจะเพิ่มความกลมกล่อม
มาพี่น้องเป็นอย่างไรน้อทางนั้น
ฮะ
น้องที่ซี่เฮา
ที่ซีกแล้ว ที่ซีก็อยู่ดีคือเก่านะ
อยู่ดีบ่ พี่น้องบ้านเฮาได้เป็นจังได
พี่น้องบ้านเฮาก็สงสัยสิลำบากหน่อย
มีอยู่มีกินกันอยู่บ่ครับ <laughs>
คิดอยากนำเงิน5,000อยู่
เอา
จักเพียงได้
เอาไปกินยาก
คืนนี่ฝันดีไหมอาจารย์
มันว่าหยัง
เอ้าฝันว่าลุงลาออกเด้
โอ้
โอ้ยดีใจว่าซั่น
ลุงลาออกผู้ใดแล้วใช่ไหม
เอ้า
โยทินวะ
ฝันว่าลุงลาออกเมื่อคืนนี่ดีใจว่าซั่น
โยทินที่เป็นนายกวะ
ตื่นขึ้นมาหามึงเอ้ยฝันว่าเครียดว่าซั่นว่า
อยู่อิสราเอลก็ยังตื่นเต้นน้ำข้อนะ
เอ้าหักไปหักลุงเนาะ
โอ้ ยังมากินน้ำอีกเนาะ
อย่าง วับ เป็นไงครับเป็นไงครับบ่ได้ชิมฝีมือหลายอาทิตย์แล้ว คือเก่าป่ะครับ
คือเก่าอยู่
บ่ได้กินตำหุ่งโดนแล้วเนาะอาจารย์เนาะเมื่อไรว่าตำหุ่งกิน หุ่งก็เหลือ2หน่วยพี่น้อง
บางเนี่ยมันรวมกันหัวเจ้า
<laughs> น้ำเต้า พวกผักกำลังขึ้นครับ พี่น้องกำลังขึ้นครับ
มันละ
แตกเม็ดขึ้นเอง
อันนี้เหรอ
พริก
ผักบุ้ง
พริก พริกนะพริกไงอ่ะ
บ่
พริกคาลิบ้านนะ มะระกำลังขึ้นครับบวบแล้วก็น้ำเต้าก็กำลังขึ้นครับพวกนี้ไม่ต้องปลูกเองครับพี่น้องขึ้นฮอดเวลาขึ้นเองครับ หมดหนาวก็ขึ้นเลยครับ ซิมใบม่อนให้เบิ่งดูเป็นไง
ใบหม่อนก็คือใบหม่อน
เป็นไงครับเป็นไงครับ แซ่บบ่ครับ เห็นข่อยไปเก็บมากินอย่าไปเก็บมากินอีกแล้วนี่ ฮะเลียนแบบบ่ได้เด้อ
โอ้ย คอยพากินตั้งแต่คอยมาใหม่ๆ
ม่วนนะ
มาต้มใส่ปลากินเด็ก
แม่นบ่
ยอดกำลังอ่อนครับพอดี
งาน
เอาหน่อยมันเป็นหน่วยเหรอ
จังหน่อยก็ออกหน่วยเนาะ
มันแก่ใบมันแก่มันหยาบ มาพี่น้อง
เต็ม10เลยเต็มมือเนี่ย
มันทึกป่ะ
โต
มันเต็มทิปเรื่องได้
แสดงว่ามักเพิ่นมักรสจัดเพิ่นมักรสชาตินี่ตัวนี้
บอกให้ข้ากินไม่ต้องกินอย่างเดิมมัน ข้ากินข้าวอย่างเดียวเด้อ
คุณอ่ะ โอ้ถ้วยเขาไหม ไม่กินข้าวเหนียววะช่วงนี้
บ่ต้องกินแล้ว
ฮะ
บ่
ไม่ค่อยถนัดข้าวเหนียววะ
เอาไว้ให้ไก่
<laughs> ว่าไง ดีนะมาตายนะคอยว่าจะต้มตัวนั้นได้กินเนี่ยขาวๆเนี่ย
บ่
ไว้ขี้เย็นใหม่ก่อนรอบหน้าเนาะ
<laughs>
รอบหน้าจัดการเลยเนาะ รอบนี้ไฟขี้เย็นไว้ก่อน เขาแรกว่าจะกินแล้วล่ะเปิดตู้เย็นยังเหลือไก่ตัวหนึ่งอยู่ ปล่อยมันไปก่อนอุ้มมันออกมาแล้วเด้เมื่อกี้นี่ ว่าจะลกคนแล้วเด้
อ้าว มันบ่ตีเจ้าบ่
ตีนแล้วสู้เด้น่ะสู้คนเด้ไก่
เข้าไปในคอกมันบ่ได้เดี๋ยวมันตีแล้ว
ตีนแล้ว แหม โอ้สู้คนพร้อมเนาะ ยามมื้อเช้านี่ส่งเสียงรบกวนซะเหลือเกิน
มาแล้วครับ
ขันแต่ดึกๆคุณ
ดีแล้ว มันจะปลุก
คนสิหลับสินอน
แต่ตีสี่มันขันนี่ ถ้ามันขันปุ๊บนี่ตอนตีสี่
ฮะ
ตีสี่หรือว่าไก่ตีสี่มันขันแล้ว
ฮะ
พอนี่ตื่นมาพอดี นอนฟังเสียงไก่นั่นอยู่เลย้
โอ มีความสุขดิแม่นแล้วเจ้าข่อยยังนอนบ่ทันอิ่มอยู่
เลยไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเนาะเดือนสิ้นเดือน
ไปบ่ได้แล้วเขาบ่ให้ออกไปเด้
เอาเขาเลิกเคอร์ฟิวแม่นนี้
บ่รู้กัน
เลิกเคอร์ฟิวแล้ว
เลิกอยู่บ่ ยอดเท่าใดยอดเท่าใดรายงานพี่น้องดูมื้อนี้อัปเดตดูมื้อนี้วันที่20เมษาย
มันถามกว่าอะไรนะมันถามที่เก็บ
น20บ่มื้อนี้ ตอนนี้ก็ 13,000 กว่าๆคนครับที่ติดเชื้อครับยอดติดเชื้อของอิสราเอลครับพี่น้อง
แต่ว่า ส่วนรักษาหายก็โอเคอยู่คือว่า
ฮะ
ถือว่าอยู่ในขั้นปลอดภัย เพราะยอดรักษายังบ่หายนี่ขึ้นนั่นโอ้อยู่ยาก จะได้ขุดกอกล้วยอยู่แล้ว
เราได้ไปหาเห็ดเหี้ยนอยู่ในป่ากล้วยผู้เดียวพุ่นเจ้า ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของพี่น้องมันล้างมือครับเวลาออกไป ชุมชนก็ใส่แมสใส่ถุงมือเนาะอาจารย์เนาะไปซื้อของซื้อหยัง
อ๋อมือต้องล้างอยู่ละมือต้องล้างทุกวันอยู่ละ
อ๋อมันต้อง เจ้ามีเขียวล้างมือบ่
โอ้บ่มี เราไปซื้อมาบ่
โอ้สงสัยมักใบม่อนพี่น้องพุ่นน่ะตัวเอาตัวเอาแต่ใบม่อน โอ้ เป็นไงครับการงานยังมีเฮ็ดอยู่บ่ครับช่วงนี้
ตรงนี้งานเริ่มน้อยลงแล้วครับ มันไม่ใช่น้อยลงหรอกครับ มันมีอยู่แต่ว่ามันยัง ไม่ถึงระดับสเต็ปมันถึงไม่ถึงยามมัน
จักหน่อยบ่
หน่อย
ถือว่าพักผ่อนเนาะช่วงนี้เนาะเลิกไปเว้นจักหน่อยเนาะ
ครับ
บ่าย 3 ครึ่งก็เลิกแล้วเนาะ
มันจะมี
โอ้ยยังขันอยู่ขันเยอะๆเด้อาจารย์มึงไม่ได้กินกูดอกเลยว่าเนาะ
อาลิม ครับ งานอาลิม
อาลิมคือหยังอาลิม
เล่มตัดใบแห้งใบแห้งลอก
ลอกกาบบ่
ลอกกาบแห้งจากต้น
ลอกกาบลอกกาบแหงพี่น้องอาลิม
อาลิมเขาเรียกอาลิม ก็ กินยาขยะ
งานถนัดเจ้าตัวน่ะ
กินยาขายาแล้วก่อน จักหน่อยก็นอขึ้นครับแท่งนอออกมันไง แท่งนอเริ่มแท่งนอก็เริ่มผูข้อแล้วครับมัน
ผูกข้อจะวางผูกข้อกล้วย
ผูข้อกล้วย
เดี๋ยว
วนไปวนมาอย่างนี้แหละครับพี่น้อง
อ่า
ผมก็กล้วยก็ตัดกล้วยแบบนี้
อืม
เอาดูฝนอีก แข่งฝนตัดกล้วยแข่งฝนอีก
อ่า
ช่วงนี้ก็นี่แหละครับฮ้อนๆจังซี่
อืม
ตรงนี้งานหลักๆก็คือคานอ ก็ดูแลสวนทำความสะอาดมันนี่แหละพูดง่ายๆซะ
อืม อืม พี่น้องซิมฝีมือเจ้าของก่อนครับบัดนี้ จานคือว่าแซ่บแต่ให้เต็ม10พุ่นแหม
แซ่บบ่ได้
สิบ่ได้กินดีบ่
บ่ได้กิน
รายการครับ ทานครับเมนูนี่ เอาไปเฮ็ดตามได้ครับต้มไก่ใบม่อนครับ
เดี๋ยวน้ำ ม่อนสุกกัน พี่น้องที่ได้เบิ่งจักคลิปนึงครับ
อยู่ฮอดบ่ล่ะพ่อ
ฮอดอยู่ สนามบินยังมาเปิดเลย
เอาล่ะพี่น้อง อิ่มแล้วว่าซั่นครับ จัดคำสั่งลาจากหนุ่มโคราชพี่น้อง
จะได้ไก่มันมาเป็นตัวแล้วไก่มันเป็นชิ้น
นี่กินเป็นตัวเลยบ่อีพ่อ
มันกินเป็นตัวครับ
รอบหน้าสิ เอาเป็นตัวแล้วบ่สับได้เลยรอบหน้า
เอาละครับ มีใบหม่อนน้ำ
โธ
แซ่บ
่ สั่งลาครับพี่น้อง เป็นไงครับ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 
ครับ ไก่ใบหม่อน
สนามห้องสนามห้อง ลื่นข้อป่ะครับ
พ่อ พ่อใบหนวลแซ่บใบหม่อน เคยหอมหน่อยผมว่า
ย่านพ่อเฒ่าว่าให้เนาะว่ารักหอมกันสิว่าละ
แบบหอมมือแหละ
โอเคครับพี่น้อง ลาไปสำนีครับเอาหนุ่มโคราชสั่งลานะสั่งลานะให้กำลังใจพี่น้องนะเพียง
ครับผมก็อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ ผมมีอย่างครับผมพลาดก็เฮ็ดงานคือเก่า
อืม อืม
ภายในบ่ได้แล้วครับ
อืม
ยังถูกกักตัวอยู่คือเก่า
อืม
ครับสู้กันต่อไป
อืม
ครับเฮ็ดงานก็ได้เงินครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ
อืม เป็นไงให้กำลังใจผู้อยู่ประเทศไทยด้วยเป็นไงคือ
ต้นกันจังหน่อยครับ
อืม
ให้มันวิดไวรัสไป
อืม
แล้วค่อยดิ้นรนกันจังหน่อย
อืม
ช่วงนี้ก็เก็บหน่อยครับผม
สู้ๆกันทุกคนเนาะ แต่ละตนแต่ละคนบางเห็นในคลิปในข่าวก็
โรคใครเนาะมัน ยังว่าอันตราย
เหตุการณ์บ่คาดคิดมันเกิดขึ้นมาพี่น้อง บ่มีไผตั้งตัวทันครับ
ครับผม
สู้ๆกันทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวหนองบัวหนุ่มโคราชลาไปซะมีครับ
ครับผม
โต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  โชคดีสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งบักโจนกันมันยังมีชีวิตอยู่วะ เดี๋ยวไปเบิ่งบักโจนครับ รู้สึกว่ามันจะเยาะเย้ยขนาดเลยครับเนี่ย โอ้โหมึงยังมีชีวิตอยู่รอบหน้ามึงบ่รอดเด้อสิบอกให้เด้อ รอบหน้าบ่รอดแท้ๆอันยังบ่เศร้าขันตอนตี 3ตี 4นี่ เจอกัน สู้ป่ะนี่ ง้อบ่สู้แล้วอาจารย์ยานแล้วถือกูบ่สู้แล้ว